ตอนนี้มันจะสตาร์ทไม่ได้เลย สตาร์ทเท่าไหร่ก็ไม่ติด เพราะว่า ไฟจากนี้เราจะเปิดกุญแจ เปิดกุญแจ on ปุ๊บ โดยปกติแล้วเปิดกุญแจปุ๊บ ไฟมันจะมา5โวลต์ ดู ตอนนี้มีไฟอยู่แค่1เห็นไหมน่ะ มาใกล้ๆสิ มันจะมีไฟอยู่ไฟมาเลี้ยงอยู่แค่ 1.15 โวลต์ มันก็ทำให้ ไฟที่ MAP Sensor มันไม่ทำงาน ตัวที่ MAP Sensor ไม่ทำงานคราวนี้ ผมได้ทำการ นี่ สายไฟ มาต่อมาจากไหนนี่ดูไล่ดูเลย ผม จะลักไก่ เอาไฟจากที่ชาร์จโทรศัพท์ที่สายชาร์จโทรศัพท์มือถือนี่แหละ ชาร์จที่สายชาร์จโทรศัพท์มือถือใช้ไฟแค่5โวลต์เนี่ยตัวเนี้ยมันไฟออก5โวลต์ ดูนะ เติมมันเอาอันนี้ดูอีกทีดูใหม่ ดูใหม่ ตอนนี้ ไฟนี่สวิตช์กุญแจเปิดอยู่ ไฟมีแค่ 1.27 โวลต์ ขณะเปิดกุญแจอยู่นะเดี๋ยวคราวนี้ ผมจะทำการ เสียบที่ชาร์จโทรศัพท์ ปั๊บเข้าไป ผมเสียบที่ชาร์จโทรศัพท์แล้ว สาย ไฟ5โวลต์มันก็จะไปจิ้มเข้า เซ็นเซอร์ซึ่งผมไม่จำเป็นต้องพ่วงกับ MAP เพราะว่ามันเป็นสายเดียวกันมันจะวิ่งเข้าหากันอยู่แล้วเท่ากับว่าไฟตรงเนี้ยมันก็จะมา5โวลต์ นั่นเห็นไหม ไฟมา5โวลต์ พอไฟมา5โวลต์แล้วยังไง พอไฟมา5โวลต์นะ ปึ๊บ พอเรา นี่นะดูนะไฟมา5โวลต์ เดี๋ยวพอเราดูสายสัญญาณว่ามันส่งกลับไหม ตอนนี้สัญญาณปีกผีเสื้อส่งกลับแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่า ไฟ ตอนนี้เราต่ออยู่นะ ต่อที่ชาร์จแบตโทรศัพท์อยู่เพื่อเอาไฟจากที่ชาร์จแบตโทรศัพท์5โวลต์เข้าไปใช้ มาดูว่ามันสตาร์ทติดเบิ้ลได้เบิ้ลขาดไหม โอเค การทดลองนี้ได้ผล นี่คืออันนี้ไม่ใช่วิธีการซ่อม วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมพิเรน ทำขึ้นเพื่อทดลอง วิจัยเพื่อหาแนวทาง ที่จะซ่อมมัน แนวทางของมันก็คือ ตอนนี้ สาเหตุหลักก็คือ กล่องมันไม่จ่ายไฟ 5 โวลต์มาที่ตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์เวลาเปิดกุญแจแล้ว กล่องจริงๆมันต้องจ่ายไฟ 5 โวลต์มาที่เซ็นเซอร์ พอเซ็นเซอร์มันทำงาน เราเปิดกุญแจปุ๊บเซ็นเซอร์ทำงานปุ๊บมันก็จะจ่ายน้ำมัน สตาร์ทติดตึม เวลาเราบิดปีกผีเสื้อเซ็นเซอร์มันก็จะอ่านค่าส่งโวลต์กลับไปที่กล่องเพื่อ สั่งน้ำมันว่าตอนนี้ปีกผีเสื้อบิดแค่ไหนจ่ายน้ำมันแค่ไหนมันก็จะทำงานแต่ตอนนี้ คือกล่องมันไม่ส่งสัญญาณไฟ 5 โวลต์มาน่าจะช็อตจาก MAP เซนเซอร์ที่ผมบอกไป พอไม่ส่งมาปุ๊บ มันก็สตาร์ทได้บ้างไม่ได้บ้างติดบ้างไม่ติดบ้างสตาร์ทติดแล้วก็เบิ้ลวอดวูบดับ เหมือนที่เห็น พอมันสตาร์ทไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีไฟ 5 โวลต์มาเลี้ยงคราวนี้ผมเลย พิเรน ก็เลยคิดว่า ถ้าอย่างนั้น ผม หาแหล่งจ่ายไฟ 5 โวลต์จากภายนอกหรือจากที่ไหนก็ได้ ใส่ มันเข้าไปเพื่อให้เซ็นเซอร์มารับไฟ 5 โวลต์แล้วทำงานได้ แล้วก็มาลองดูว่า เมื่อมันได้รับไฟ 5 โวลต์แล้ว มันจะทำงานปกติไหม ก็อย่างที่เห็นกันว่าในเมื่อมันได้รับไฟ 5 โวลต์จาก ที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ เก่า ก็คือสายเส้นนี้หัวมันพังแล้วมันชาร์จโทรศัพท์ไม่เข้าแล้วแต่ตัวสายมันยังใช้ได้ แล้วก็ หัวชาร์จโทรศัพท์เนี่ยมันใช้ไฟแค่5โวลต์ผมนึกขึ้นได้ก็เลยเอามาลองดู เอาไฟ5โวลต์จากที่ชาร์จโทรศัพท์ ใส่เข้าไป ตึม บิดคันเร่งดูโวลต์กับอ่านค่ากับ เท่ากับว่ากล่องอ่ะ มันยังรับค่า จาก MAP sensor ยังรับกลับ แต่มันไม่ส่งสัญญาณไฟออกมา คราวนี้ก็ต้องมาหาวิธีว่า จะซ่อมกล่อง ยังไงได้ หรือจะหา สายไฟ เส้นอื่น ของกล่องที่มันออกมา5โวลต์แล้วก็ ตัดเส้นหลักเส้นที่มันใช้ไม่ได้เนี่ย ตัดทิ้งไปเลย แล้วเอา5โวลต์จากที่อื่นมาใช้แทน มันก็จะสตาร์ทติดแบบเมื่อกี้เบิ้ลได้เบิ้ลขาดเดินเบาได้ คราวนี้ก็ได้เวลา วิจัย หาวิธีซ่อม ให้ได้ กันต่อไป เพราะว่าถ้า โดยปกติแล้ว วิธีการซ่อมของมันก็คือต้องเอารถไปศูนย์เพื่อให้ ศูนย์ทำการซ่อมกล่องเพราะว่าช่างข้างนอกอ่ะซ่อมไม่ได้หรอกกล่องมันต้องเข้าศูนย์อย่างเดียว ถ้าศูนย์เช็คแล้ว กล่องมันช็อต ก็ต้องทำการเบิกกล่องใหม่มาใส่แต่อันเนี้ยผมว่ากล่องมันยังไม่น่าช็อตจนแบบช็อตจนหมดจนสตาร์ทขี่ไม่ได้ มันน่าจะช็อตที่ตัว MAP sensor คือสายบวกกับสายลบของ MAP sensor ที่วิ่งกลับจากกล่องมา MAP เนี่ย น่าจะช็อตหากัน เลยทำให้ไฟอ่ะมันไม่มาแค่นั้นเองแต่ตัววงจรตัวอื่นที่ใช้งานกับตัวอื่นในเนี้ย มันน่าจะยังทำงานได้ปกติเพราะไม่งั้น ผมเอาไฟ5โวลต์จากข้างนอกเข้าไปปุ๊บมาสตาร์ทติดเบิ้ลไม่ได้แน่นอน มันแสดงว่ามันต้องขี่ได้ถ้าเราหาไฟ5โวลต์ มาเข้ามันให้ได้ ไปเดี๋ยวเรา ไปติดตามตอนต่อไปกัน แจ๋ว